หลุดพ้นจากมายานะครับ มายามันมีทั้งกายทั้งใจทั้งรูปทั้งนาม ทั้งธาตุทั้งขันธ์ทั้งอายตนะ นะครับ สังขาร ซึ่งมายาแปลว่ามันหลอกลวงมันไม่จริงมันเท็จนะครับ มันตอแหลมัน ไม่เที่ยงนะครับ มันเป็นทุกข์แล้วก็เป็นมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การที่เรารู้ทันมายา นะครับ แล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ไม่วางเฉยต่อมายา หรือว่าไม่ยึดติดมายา นะครับ หรือว่าหลุดพ้นจากมายาไปเสีย เบื่อหน่ายมายาที่มันมีอยู่ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทางรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ซึ่งมายานี่มันหลอกให้รักโลภโกรธหลง หลอกให้คิดพูดทำ หลอกให้สุขทุกข์ยินดียินร้าย ชอบชัง นะครับ ซึ่งมายาทั้งหลายเนี่ยมันมีทุกข์เป็นผลนะครับ มีความ เปลี่ยนแปลงนะครับ มีความไม่แน่นอน ฉะนั้นการที่เราหลุดพ้นจากมายา ทำให้เราได้สติ ได้คิดนะครับ คิดแล้วก็เป็นมายานะครับพอเราใช้มายาในการใช้ชีวิต แต่ว่ามายานั้นมันก็สู้ความจริงไม่ได้นะครับ ความจริงคือมันยึดไม่ได้ ความจริงคือมันเกิดและดับมีและหายไป นะครับ ความจริงคือมันเป็นอนัตตา มายานี่มันเป็นมายาตัวตนนะครับ ชอบมีตัวตน ในสิ่งที่รู้และสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่เห็นและถูกเห็น สิ่งที่รับจำคิดรู้เนี่ย มายามันจะสร้างตัวตนขึ้นมา สร้างมาเพื่อที่จะหลอก นะมายาด้วยกัน นะครับ หรือว่าทำให้ลุ่มหลง ให้มัวเมา ให้หมกมุ่น ให้ยึดติดมายาด้วยกัน เหมือนธาตุ เหมือนขันธ์ เหมือนอายตนะที่มันดึงดูดผลักดัน ยินดียินร้าย สุขทุกข์ ซึ่งมายาแต่ละตัวนี่มันเป็นกิเลสนะครับ เครื่องเศร้าหมอง ทำให้หลงคิดนึกตึกตรอง ทำให้วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ ทำให้มีตัวตน ทำให้มีสัตว์บุคคล ทำให้มีเรามีเขา มีหญิงมีชาย แล้วก็ไปยึดติด ไปแตะไปต้อง ไปกำหนดเพ่งพิจารณา ไปอะไรกับอะไร กับมายา ซึ่งมายานั้นเป็นสิ่งที่ ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์และผู้อื่นเป็นทุกข์นะครับ ฉะนั้นการหลุดพ้นไปจากมายา หรือว่ารู้เท่าทันมายา หรือว่าป้องกันมายาไว้ก่อน อย่าไปมีตัวตนในมายา อย่าไปจริงจังยึดติด หรือว่ายึดถือในมายา เพราะคำว่ามายาคือมันหลอกลวง มันหลอกล่อ มันหลอกหลอน นะครับ มันทำให้รักให้ชังให้เกลียดให้กลัว ทำให้อคติลำเอียงนะครับ ทำให้ชีวิตมีความประมาท มีความเสื่อมโทษทุกข์ ฉะนั้นการรู้เท่าทันมายานะครับ ไม่ไปหลงมายา ไม่ไปวิตกกับมายานะครับ ไม่ไป ยึดติดกับมายา เพราะมายานี่มีสภาพที่ปรุงแต่ง นะครับ สำเร็จรูปก็มี กึ่งสำเร็จรูปก็มีหรือว่าปรุงแต่งโดยส่วนผสมต่างๆที่เป็นแสงสีเสียงเป็นกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ซึ่งมายาแต่ละอย่างนี่มัน ไม่มี อะไรให้ยึดติดนะครับให้ยึดถือหรือว่ายึดมั่น เพราะมายานี่มัน สร้างตัวตนขึ้นมาโดยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสโดยดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ ซึ่งการ หลุดพ้นไปจากมายานะครับ รู้เท่าทัน เห็นโทษเห็นทุกข์ในมายาว่ามันเป็นกิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นทุกข์เป็นกังวลให้เป็นห่วง ฉะนั้นการ หลุดพ้นไปจากมายานะดับมายาละมายา นะครับหลีกออกจากมายา มันก็ไม่วังวนไม่ตอกย้ำไม่ซ้ำเติมไม่หมกมุ่นไม่ ต้องเป็นไปต่างๆนานา เพราะมายานี่มัน ชอบปรุงแต่ง นะชอบวิตก นะครับชอบคิดนึกไปเองชอบ กังวลชอบห่วง ซึ่งมายาแต่ละขณะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันทำให้หลงไหลไม่ว่ามายาในโลกออนไลน์ในโลกแห่งความเป็นจริงโลกสมมุติโลกการแสดง ซึ่ง มายานี่เองทำให้คนเราหลงความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตน จริงๆแล้วเมื่อสิ้นมายา นะครับก็สิ้นทุกข์ นะครับเพราะว่าทุกข์นี้เกิดกับมายา เริ่มมีมายา นะครับก็จะมี ทุกข์เกิดขึ้นนะครับแล้วทุกข์มันก็ขยับขยายเป็นมายาที่เยอะขึ้น ฉะนั้นการหลุดพ้นไปจากมายาหรือว่าไม่มีมายา นะครับไม่มีมายาในตัวเอง ในตัวผู้อื่นนะครับก็รู้เท่าทัน ฉันไม่มีมายาคนที่ไม่มีมายานี่ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เขาเรียกไม่เป็นซะเอง ไม่ปรุงแต่งไม่เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียเอง เพราะมายานี่มันจะไปปรุงอารมณ์ ให้เสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียใจ คิดมากพูดผิดทำผิด หรือว่าเข้าใจผิดตัดสินใจผิด ฉะนั้นการที่เราไม่มีมายาทำให้เราไม่ผิดพลาดในการใช้ชีวิต ทำให้ชีวิตนั้นไม่เป็นทุกข์นะครับฉันก็ไม่มีมายาดีที่สุดนะครับถ้ายังมีอยู่มันก็ยังเป็นนั่นเป็นนี่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับมันอุปโลกสมมุติ นะครับมายาจะเป็นเช่นนั้นใช้สมมุติใช้บัญญัติ พอสุดท้าย มายานั้นก็หลงมายานะครับฉะนั้นการที่เราไม่มีมายาซะเลยนะครับจึงจะปลอดภัยจึงจะไม่มีกิเลสไม่มีเครื่องเศร้าหมองนะครับมันก็เลยจะอิสระจากมายา เพราะว่ามายานี่ ใช้ทุกรูปแบบในการที่จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายลุ่มหลง นะครับยึดติดหรือว่าเพลิดเพลินพอใจอยากใคร่ ฉะนั้นการที่เราไม่มีมายาในกายในใจ นะครับเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์หรือว่าเป็นคนที่ไม่ถือตัวเป็นคนที่ไม่ยึดติด นะครับเป็นคนที่ไม่ปรุงแต่ง มันก็จะไม่วุ่นวาย กับตัวเองและผู้อื่นนะครับไม่ทุกข์ นะครับไม่ให้ทุกข์ให้โทษกับตัวเองและผู้อื่น ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับใช้ชีวิตอย่างสงบ เพราะคนเราที่ ชีวิตไม่ค่อยสงบเพราะว่า มีมายาเยอะ นะครับปรุงแต่งเยอะ นะครับคิด เยอะเกินไป มายาก็เลยทำงาน ฉะนั้นการที่เราไม่มีมายานี่แหละ มันก็เลย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ว่างจากตัวตนนะครับว่างจากความทุกข์มันไม่เกิดกิเลส ไม่เกิดตัณหา ไม่เกิดอวิชชา เพราะมายานี่ทำให้เกิดสารพัดเกิดนะครับเพราะการเกิดทุกครั้งก็เป็นทุกข์ ฉะนั้นการที่เราไม่มีมายาหมดมายาหรือว่าไม่เกิดมายาขึ้นมา มันก็ไม่ล่อลวง ไม่หลอกล่อไม่หลอกหลอน นะครับให้ชีวิตต้องไขว้เขวหรือว่าสับสนหรือว่ามึนงง กับตัวเองและผู้อื่น เพราะยิ่งมายามากก็ยิ่งหลงทางมากนะยิ่งเป็นทุกข์มากยิ่งเกิดกรรมเกิดกิเลสเกิดวิบากมากซับซ้อนซ้ำซ้อน ซึ่งมันก็ไม่ดี งั้นการที่เราไม่มีมายานี่เอง มันจึงสบายตัวสบายใจ เพราะว่าไม่ต้องตีไข่ใส่สีหรือว่าผสมปรุงแต่งให้ชีวิตเป็นไปต่างๆนานา เพราะชีวิตที่มีการปรุงแต่งเยอะ นะครับชีวิตก็จะมีมายาเยอะยิ่งมายาห่อหุ้มเยอะ นะครับ เวลามายามันเปิดเผยตัวตนขึ้นมา มันจะหาความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ที่เกิดจากตัวเราเองและผู้อื่นก็เรียกเป็นซะเอง ฉะนั้นการไม่มีมายาซะเลยจึงจะปลอดภัยปลอดโปร่งนะครับจึงจะเบาโล่งผ่อนคลายและสบาย เพราะชีวิตที่ปราศจากมายาเป็นชีวิตที่เยือกเย็นนะครับเป็นชีวิตที่ปกติ นะครับเป็นชีวิตที่ไม่มีภาพแสงสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารนะมาก่อกวน เพราะเราที่เราอยู่ทุกวันนี้มายามันก่อกวนให้ยึดให้อยาก นะครับให้ยุ่งให้เกี่ยวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง นะครับให้เป็นไปต่างๆนานา เพราะมายานี้ ไม่มี ตัวตนแต่ว่า เมื่อคนมีมายาขึ้นมาตัวตนก็เกิดขึ้น นะครับก็เลย ปรุงแต่งอยู่กับมายาจะเอางามเอาเที่ยงเอาสุขเอาตัวตนเอาสัตว์เอาบุคคลเอารูปธาตุนามธาตุเอารูปขันธ์นามขันธ์ หรือว่าเอาอารมณ์ เอาความรู้สึกเอาจิตใจมาเป็นเราของเราตัวของเรา ซึ่งมายานะเกิดดับนะครับไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราแต่เพราะมีปัญญา นะครับ ก็เลยไม่เห็นมายาก็มันเกิดดับว่ามันเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นทุกข์ก็เลยยึดไปว่าเป็นเราของเราตัวของเราก็เลยหลงมายา ฉะนั้นการรู้เท่าทันมายาว่ามันเกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะครับก็เบื่อหน่ายมายาก็หลุดพ้นไปจากมายา มายาก็ไม่ครอบงำตอกย้ำหรือว่าทำให้เราลุ่มหลงได้ ฉะนั้นก็เลยหลุดพ้นจากมายานะครับชีวิตก็หลุดพ้นจากกิเลสจากกรรมวิบากชีวิตก็จะหมดวิบากหมดกรรมหมดกิเลสหมดทุกข์ นะครับให้เราท่านทั้งหลาย หลุดพ้นจากมายาดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับหลุดพ้นจากมายา เมื่อหลุดพ้นจากมายาแล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยกับชีวิตเพราะชีวิตนี้มันเป็นมายา รู้เท่าทันชีวิตรู้เท่าทันสมมุติมายาต่างๆนะครับว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเกิดดับมันเปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยงมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรานะครับก็จะวางเฉยหลุดพ้นเป็นอิสระได้ หลุดพ้นจากมายาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับหลุดพ้นจากมายาของโลกของชีวิตของธรรมนะครับ